ไปดูตามไอ้
ว่าจะเปลี่ยนรองเท้ามาแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่กลางป่าก็ต้องเอาอะ
เนี่ยครับที่ว่าชุดเนี่ยที่ว่าเขาจะเปิดใหม่
มีคนเฝ้ารถ
บวชป่า
เดินตรงไปใช่ไหม
ครับ พอใส่รองเท้ามาไม่น่าเดินป่าแล้ว
ผมกะว่า เห็นหน้า
จนกว่ามันจะหมด
ครับนั่นแหละส่งมา
เนี่ยทางเนี้ย GPS กับป้ายครับเดี๋ยว
ตรงนี้
จับไปเลย จับติดบอกเดี๋ยวจะ บัฟให้มันอยู่ ก็ยัง ก็ ในบางครั้งบางที เขาเห็น ทาง ลุงหอมเนาะ เขาแจ้งว่าเขามีใบ อนุญาตให้ทำกิน
เป็นขาง
เราข้าง
น้ำค้าง มาพม่า
พม่านี่ไม่กล้าเลย
สุดเลยนักหนาขนาดนั้นแล้วอะ เห็นหัวลอกกันคือทางท่าอยู่ มองหน้า ก็ขอทางป่าไม้ดีครับมันมีไก่ป่า ไม่มา ก็ดีจะว่าอีก รับจ้างจับไอ้ดินจริงๆอ่ะฝนตกมันก็ไหลลงไหลลง
ครับจ้าลงเลย
ครับช้าลง